สวัสดีครับผมคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับคนทำเกษตรมือใหม่มือเก่าก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเรื่องกล้วยๆอีกแล้วคลิปนี้ผมใช้หัวข้อชื่อว่าแค่ปลูกกล้วยก็ประหยัดปุ๋ยได้มันจะทำให้เราประหยัดปุ๋ยยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ กล้วยเนี่ยถือว่าเป็นพืชอวบน้ำที่ปลูกง่ายครับปลูกได้ทุกฤดูกาลเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวไม่ชอบพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับหรือพื้นที่ที่มีน้ำผ่านเป็นเวลานานเพราะอาจเกิดปัญหาเรื่องโรคตายพรายหรือว่าเชื้อโรคเชื้อราเข้ามาได้เพราะว่าระบบรากเนี่ย เป็นระบบรากอวบน้ำเหมือนมะละกอนั่นแหละนะครับปลูกได้ทุกสภาพดินที่สวนผมก็เพิ่งขยายออกไป อันนี้ไม่ได้เน้นปลูกในเชิงการค้านะครับแต่ที่ผมเน้นก็คือ ผมจะปลูกเพื่อ เอาปุ๋ยจากต้นกล้วยนี่แหละก็คือต้นกล้วยเนี่ยนอกจากจะช่วยเก็บความชื้นให้กับดินปลูกของเราแล้วเนี่ย ยังอุดมไปด้วยธาตุอาหารนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยผมก็จะมีการตัดต้นกล้วยมาคลุมโคนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือ ก็คือเอาต้นกล้วยเนี่ยผ่าครึ่งแล้วก็เอามาคว่ำลงบริเวณโคนต้นนะครับในช่วงนี้แหละช่วงที่กำลังทำคลิปนี้แหละช่วงกำลังหมดฝนนะครับ แล้วก็เอาเศษใบกล้วยนี่แหละคลุมต่อไปอีก ก็จะเป็นการเก็บความชื้นและที่สำคัญนะครับ การทำปุ๋ยหมักต้นกล้วยเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์เพราะว่าเป็นพืชที่มีโพแทสเซียมสูงครับช่วยบำรุงผลได้เป็นอย่างดีมีธาตุอาหารครบสมบูรณ์แถมยังปลูกง่ายแล้วก็โตไวอีกด้วยนะครับปลูกเพียงครั้งเดียวเนี่ยจบเลยไม่ต้องทำอะไรต่อ นอกจาก ขุดแยกเง่าขยายต่อแค่นั้นเองปุ๋ยที่ได้จากต้นกล้วยเนี่ยบางคนคิดว่าต้องทำเป็นปุ๋ยหมักอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับแค่เราตัดมากองไว้โคนต้นส่วนใหญ่ผมจะชอบทำในช่วงหมดฝนช่วงนี้แหละแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงต้นฝนครับ นี่คือบริเวณที่ผมเคยเอาต้นกล้วยมากองไว้มันเป็นดินหินไม่อยากทำอะไรก็แค่เอาต้นกล้วยเนี่ยมากองไว้ก็คือมีการตัดแต่งใบอยู่แล้วนะครับจุดไหนรื้อออกก็มากองไว้ดินตรงนี้ดีมากเลยมีไส้เดือนมีอะไรเพียบเลยนะครับแล้วก็ปลูกอะไรก็งามอันนี้ผมปลูกกล้วยต่อแล้วก็มีพยุงต้นเล็กๆเสริมเข้ามาด้วยนะครับจัดเป็นสวนป่าในช่วงรอที่ไม้ยืนต้นไม้พยุงเนี่ยกำลังอนุบาลอยู่ในรุ่นอนุบาลอยู่ก็ใช้ร่มเงาของต้นกล้วยเนี่ยอนุบาลไว้นะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเหมือนกันที่จัดเป็นอุโมงค์ต้นกล้วยแท้ที่จริงแล้วก็มีสวนไม้ผลอยู่นะครับการปลูกกล้วยเยอะๆเนี่ยเพราะว่า ต้องการใช้ต้นกล้วยเนี่ยเป็นปุ๋ยไปคลุมโคนต้นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นชนิดต่างๆที่ปลูกไว้ในสวนหนึ่งละเป็นการคุมวัชพืชไว้ด้วย เหมือนบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เพิ่งแยกเอาไปทำปุ๋ยหลายต้นเลย จะเห็นว่าพื้นที่ด้านล่างก็จะโล่งโปร่งนะครับ เพราะว่าช่วยคลุมดินไปด้วย และทำให้ดินดีด้วยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่อยู่บนขอบสระแล้วก็ใช้ต้นกล้วยเนี่ยเป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นมะพร้าวนะครับ ตัดแต่งใบแต่ละครั้ง ตัดผลผลิตออกมาแต่ละครั้งก็ใช้ต้นกล้วยนี่แหละ คลุมไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า ต้นมะพร้าวเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี มีใบเขียวนะครับ โตไว และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ถามว่าช่วงนี้ยังปลูกทันไหม ถ้าเกิดว่าดินเรามีความชื้นนะครับ ผมว่าหลายพื้นที่ดินมีความชื้นอยู่นะ โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มนะครับ ก็ปลูกได้ครับ ช่วงนี้ยังปลูกได้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแล แต่คนที่ไม่ได้ปลูกเยอะ ก็สามารถปลูกบนที่เนินได้นะครับ เหมือนจุดนี้แหละที่ผมปลูก ก็ปลูกบนที่เนินสูงนะครับ ครั้งเดียวถ้าเกิดยอดใหม่ขึ้นมาแสดงว่ารอดแน่นอน ไม่ต้องกลัว ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับใครที่อยากจะประหยัดปุ๋ย ก็ลองปลูกต้นกล้วยเยอะๆ แล้วนำมาหั่นใส่โคนต้น ผ่านไปแค่หนึ่งฤดูกาลครับ เห็นผลทันที พืชที่เราปลูกเนี่ยจะมีใบเขียว ใบใหญ่ ใบหนา และที่สำคัญผลผลิตสูงด้วย แต่พืชอวบน้ำอย่าไปคลุมนะ อย่างเช่นมะละกอ มะละกอต้องใช้เศษหญ้าเศษฟางคลุมนะครับ เพราะว่าถ้าเอากล้วยไปคลุมเนี่ยอาจจะเกิดความชื้นสูง ทำให้เกิดอาการรากเน่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นพืชอวบน้ำเหมือนกัน ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนทำเกษตร สวัสดีครับ